วันนี้นะคะพบกับช่อง Balloon Channel นะคะ คือวันนี้นะคะพบกับช่อง Balloon Channel อีกแล้วอีกนะคะ วันนี้นะคะน้ำรุนนะคะก็จะมาแต่งหน้านะคะ คือน้ำรุนนะคะอยากเป็น beauty blogger นะคะ คือไอดอลของฉันเลยก็คือ พี่นันนิสามณีค่ะ ตรงนี้นะคะดูพี่นันนิสามณีนะคะวันนี้นะคะน้ำรุนจะมาแต่งนะคะ แต่งหน้านะคะแบบ โดยใช้เครื่องสำอางนะคะ Zhe Cosmetics รู้ยังใครทำชีนะคะ โอเค คือวันนี้นะคะน้ำมรูนก็ จะเป็นใช้แป้งเบอร์4นะคะ แล้วจะเป็นใช้รองพื้น
Okay.
2.5 นะคะ
Okay.
แล้วจะเป็นใช้ลิปนะคะเบอร์4นะคะ
Okay.
โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำจะ ไปแต่งหน้าด้วยรองพื้นชีลิปสติกชีกันเลยนะคะนะไอดอลของฉันคือพี่นันนิสามณีนะเป็นทั้งไอดอลทุกอย่างเลยนะคะไม่ทำดีต่อสังคมช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ต่างๆนานามากเลยนะคนนี้ค่ะพี่นันนิสานะสวัสดีด้วยนะคะไอดอลของหนูถ้าเกิดพี่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะโอเค คือแบบว่าเป็นพี่นันนะคะ เป็นแรงบันดาลใจอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่หนูทำตามเกือบทุกอย่างนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ บางทีก็แท็ก story IG พี่เขานะคะ เวลาเราท้อเราไม่ได้แบบ เราแบบว่าหาทางออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่ายังไงอะถ้าทำคลิปลง YouTube ก็แบบ อย่างนั้นอะทุกคนคือแบบว่าก็ เป็นที่ระบายนะคะ ก็ขอบคุณพี่นัทมากๆค่ะนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราจะใช้ชีแต่งหน้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แบบเราก็จะมาใช้ครีมนะคะ เป็นแบบว่าให้หน้าชุ่มชื้นแล้วกันนะคะ เป็นตัวแรกแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อาจจะแบบไม่รู้วิธีการแต่งหน้ามากมายนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ คือเราก็แต่งเพื่อความปังนะทุกคน คือแบบว่ากลิ่นหอมมากนะคะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ มันจะชุ่มชื้นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะชุ่มชื้นแบบว่า ชุ่มชื้นมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเรารอสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะไปลงเป็น ตัวนี้กันเลยค่ะ ดีดีครีมแตงโมหน้าเนียนนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลงกันเลยนะคะ
ลงครีม ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ลงครีมตัวนี้เสร็จแล้วนะ คือแบบมันก็จะขาวหนึ่งระดับเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าได้อยู่นะ โอเคอยู่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลง รองพื้นชีกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ อ๋อไม่โฟกัสอะ Zhe Cosmetics นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อนะ เนี่ยคือเนื้อแบบว่าดีมาก
นะคะคือโปะไปค่ะเดี๋ยวเราจะ คือโปะข้างนึงนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู นะคะแล้วก็อย่าลืมทาคอแล้วกันนะ ขอทาคอก่อนแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมคอยังเนียนอะคือแบบว่าปังมากนะคะคือคอยังเนียนอะ
เนี่ย แล้วก็จะใช้แค่ครึ่งนึงนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบฝั่งนี้กับฝั่งนี้กันเลยนะคะ
คือแบบว่าคือแบบขาวแบบปกปิดนะคะตรงเนี้ยตอนแรกมันจะมีรอยสิวนิดนึงคือปกปิดนะเนี่ยดูฝั่งนี้ตอนที่ยังไม่ทานี่นะคะคือจะทากันเลยค่ะเดี๋ยวไปเจอตอนหน้าเนียนกันเลยนะคะไปค่ะ
ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะ คืออาจมันก็จะขาวกว่าคอนิดนึงนะคะคือแบบปังนะคะแบบนี้คือแบบว่าเป็นสาวแบบเกาหลีหรือเกาเหลาก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรา คือแบบว่าเนี่ยคือแบบว่าเนียนมากนะคะคือแบบว่าตรงเนี้ยคือปกปิดเลยนะคะคือปกปิดเลยนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะมาลง แป้งชีกันนะคะแต่ถ้าเกิดอยากให้แบบว่า หนาๆค่ะทุกคนคือแบบว่าเราก็ต้องลงแบบโปะไปนะแต่เกิดอย่างบางๆเราอาจจะใช้แป้งก็ได้นะคะ แต่วันนี้คือเราอยากได้แบบนี้แพ็กเกจดูดี นี่นะคะคือแพ็กเกจแบบดูดีมากเลยนะคะกระจกตรงนี้เขาก็ มีที่แบบว่ากันนั้นมานะคะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์4นะคะเดี๋ยวเราจะโปะฝั่งนี้ให้ดูนะคะ
ไม่เนี่ย คือแบบว่าเอ้ยได้อยู่คือแบบโอ้ยสวยเลยอะคือได้เลยอะนะคะคือพับนิ่มมากนะคะ คือพับนิ่มแบบสุดๆไปค่ะแม่ นะคะเนี่ย คือมันปังนะคะปังมากพี่นัทนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทาแป้งก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทาแป้งกันเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็ลงแบบว่า คือแบบว่าลงแป้งคือแบบอุ๊ย เนียนมากค่ะทุกคน เนียนมากเลยนะคะ Beauty Blogger ครั้งแรกของน้องบอลลูนนะคะเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะเราเพิ่งครั้งแรกเนาะ คือวันนี้ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกันเลยนะคะทุกคนค่ะ คือเราจะมาเขียนคิ้วกันเลยค่ะ
คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะทุกคนค่ะคือก็ทุกคนอะสำหรับหนูหนูเขียนคิ้วไม่ค่อยเท่ากันนะคะก็คือไม่เท่ากันเลยนะคะ คือมันอาจจะไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนฝั่งนี้กันเลยค่ะเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งนี้กันเลยนะคะ
คิ้วฝั่งนี้ได้แล้วนะคะต่อไปคิ้วฝั่งนี้ค่ะ เทรนนะคะเท่ากันไหมเอ่ยคือแบบนี้แหละเนาะคือคิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเติมแบบว่าสีคิ้วตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปเติมก่อนนะคะอันนี้นะคะเราก็แบบเขียนคิ้วได้นะคะแอบไปทำคิ้วตั้งมานิดนึงนะคะคือหน้าเนียนมากนะคะ คือต่อไปเราจะทำอะไรดีเอ่ยทำอะไรดีนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดั้งก่อนดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ คือมาไล่ดั้งให้แบบว่าเงาเงานิดนึงคือดั้งแบบเฉียวเฉียวนกเหยี่ยวบินลอยฟ้าอ่ะมาจากไหนเอ่ยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ ไฮไลท์ดั้งมาเลยนะคะเพื่อความปังเนาะ ถ้าเกิดใครแค่อยากให้ทำคลิปแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะทุกคน คือแบบว่าถ้าเกิดเราแบบว่า ไม่หนักหน่วงเกินจนไปอะไรอย่างนี้ก็ ทำได้นะคะทุกคน คือมันอาจจะวิดังมาเลยอ่ะ เอาดีๆเอาดีๆไม่ต้องไปหาคลินิกศัลยกรรมนะจ๊ะต่อไปนะคะไฮไลท์ของเรานะคะ ตรึงตรึงตรึง หอมมากหอมมากค่ะทุกคน เลิศ เลิศมากแม่
หอมมากสีสวยมากสีกะปิใช่ไหมกะปินูดนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทาบแล้วกันเนาะก็จะยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทุกคน อ่ะแป๊บนึงนะทุกคน ได้นะ เอ้ยคือสีสวยมาก เฮ้ยคือแบบว่าดูดีอ่ะทุกคนคือแบบว่ามันแบบว่าคือแบบว่าละมุนละมุนอ่ะนะทุกคนคือมันละมุนมากนะคะเดี๋ยวแตะตัวนี้ไปเลยนะคะ คือแบบตัวสีคือเนื้อแบบนิ่มมากนะคือแบบว่าเรารู้สึกถึงได้เลยนะคะ ไม่กล้าใช้เลยคือแบบว่าโอ๊ยสวยแบบ คือเลิศนะคะ ใช่กันไหม ฝั่งไหน ฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะอยากให้ดูคือแบบว่าคือว่าปังมากนะคะปังมากพี่นะคือแบบอุ๊ยเลิศอ่ะคือแบบว่าชีอ่ะคือใช้ได้จริงนะคะคือแบบว่าคือแบบว่ารีบๆก็มีลิปแค่เดียวก็มีแป้งอะลิปแป้งลิปรองพื้นก็คืออยู่นะเอาดีๆเดี๋ยวมาดัดขนตากันเลยดีกว่านะคะดัดขนตาเลยดีกว่าเนาะเพื่อความปังนะคะ ดัดขนตานะ นะคะ เดี๋ยวไปดัดขนตาข้างนึงเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะคือแบบว่าเดี๋ยวเราไปทามาคาร่ากันเลยค่ะ ทามาคาร่านะคะโอเค เราไปทามาคาร่ากันเลยนะคะทุกคน
วันนี้มาคาร่านะคะเราใช้เป็นของอะไรไม่รู้นะเซเว่น49 บาทนะคะ คืออยากให้ทีมีทุกอย่างเลยนะ แล้วแบบมาคาร่าเสร็จแล้วนะคะทุกคนคือแบบ
ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไป ติดขนตานิดนึงเนาะคือแบบอุ้ยคือแบบสวยมาก นี่นะคะคือแบบว่ามันดีมากนะคะคือแบบว่าคือรสนะคะ Zhe Cosmetics นะคะต้องไปตำกันนะคะทั้งลิปทั้งแป้งนะคะมีถึง4สีเลยนะคะรองพื้นก็มีเบอร์ 2.5 เพิ่มมานะคะเดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ ใช้สตินิดนึงนะคะกรีดอันนี้นะคะ
คือถ้าคุณกรีดผิดอาจจะพังได้นะ ได้ไหมทุกคน คือแบบว่ากลัวมากกลัวพังมากนะคะ โอเคเราไปกรีดฝั่งนี้กันเลยนะคะ
เราก็กรีดมาเสร็จแล้วนะคะคือแบบว่าสวยอยู่นะคะคือแบบปังๆนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาติดขนตากันนะคะติดขนตาเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมาปัดมาคาร่า ปัดมาคาร่าใต้ตากันนะคะวันนี้เรา ใช้ขนตานะคะเป็น 3D นะคะเบอร์ 718นะคะนี่นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดขนตากันเลยนะคะ คือทุกคน <laughs> เรื่องขนตาผิดชีวิตเปลี่ยนไปทุกคน เอาดีๆขนตาผิดชีวิตเปลี่ยนไหมอ่ะมันจะมองไม่ค่อยเห็นที่เราคือแบบว่า ที่เราแบบว่า ได้อยู่นะแบบโอ๊ย Zhe Cosmetics Zhe Cosmetics นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปติดขนตาอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะคะคือมันขายขำหรือขายสวยนะคะขายขำนะคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปติดขนตากันเลยนะคะ นะคะทุกคนดูเป็นยังไงมั่งอ่ะคือแบบว่ามันตลกไหมอ่ะมันตลกไหมเดี๋ยวเราขอปัดมาคาร่าล่างนิดนึงนะ
มาคาร่าไม่ออกเลยทุกคน มาคาร่าหมดแน่เลยอะ
ทำไมแต่งหน้าทำไมหนูเป็นคนหนึ่งนะที่แต่งหน้าคือแบบว่า อะไรเลยนะคะทุกคนคือแบบเป็นยังไงอ่ะ ได้มาได้อยู่เนาะต่อไปนะคะเราก็จะแบบว่า ปาดตรงแก้มนะคะตรงนี้นิดนึงนะคะคือแบบว่าเลื่อนเลื่อนเนาะ
สวยเลยอะคือแบบอมคือในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัดนิดนึงนะเพราะเธอตัวจริงอะคือแบบอายา นี่หรือ
Zhe Cosmetics สวยมาก ต่อไปนะคะ เราก็มาทาลิปกันค่ะ นี่ค่ะ
สามารถ เนื้อคือแบบว่าโอ๊ยคือปังมาก
นะคะ เดี๋ยวเรามา contour กรอบนิดนึงเนาะ
โอเคนะคะ แล้วก็ปัดแบบสัมผัสนิดนึง ไฮไลท์นิดนึงเลยอ่ะ แบบจิบปากนะคะ เป็นยังไงคะ
วันนี้นะคะกับสบานแป้งงัวนะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะลุคนี้นะคะ ก็คือคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะคะถ้าจะมารุนทำได้เนาะคือ เราทุกคนนะคะมีความฝันเราก็จะทำตามความฝันของตัวเองให้ดีที่สุดเนาะคือวันนี้ลุคของน้องมารุนได้กี่คะแนนคะคือการลิป Zhe Cosmetics นะคะ ใช้ลิป Zhe Cosmetics นะคะเบอร์ 04 นะคะ แล้ววันนี้ก็ใช้แป้งเป็นเบอร์ 4 นะคะ แล้วก็ใช้รองพื้นนะคะเป็นเบอร์ 2.5 นะคะ นี่นะคะ 3 ตัวนี้นะคะทุกคนค่ะ คือ คุณสามารถออกจากบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วนิดนึงนะคะ เพื่อความปังนะคะโอเคนะคะลิปชีคือแบบแพ็กเกจดีมากปังมากพี่นัทนะคะ